วัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุภารัตน์ ศรีเศรษฐ์ วันนี้จะมานำเสนอเรื่อง Probability and Risk Probability and Risk กล่าวถึงการนำหลักความน่าจะเป็น probability มาใช้ในการประเมินความเสี่ยง risk ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญในงานวิศวกรรม โดยเฉพาะวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมที่ต้องตัดสินใจภายใต้ความไม่แน่นอน เช่น น้ำท่วม มลพิษ หรือความล้มเหลวของระบบ นิยามเชิงคณิตศาสตร์ของ probability ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A สามารถเขียนได้เป็นสมการนี้ ใช้ได้เมื่อทุกก นิยามเชิงคณิตศาสตร์ของ probability ความน่าจะเป็นของเหตุการณ์ A สมการนี้ใช้ได้เมื่อทุกกรณีที่มีโอกาสเกิดเท่ากัน ประเภทของเหตุการณ์ เหตุการณ์เดี่ยว เหตุการณ์รวม เหตุการณ์อิสระ เหตุการณ์ไม่อิสระ การแยกประเภทเหตุการณ์ช่วยให้เลือกสูตรความน่าจะเป็นได้ถูกต้อง กฎพื้นฐานของ probability ผลรวมของความน่าจะเป็นของทุกเหตุการณ์ต้องเท่ากับหนึ่ง กฎเหล่านี้เป็นพื้นฐานของการคำนวณทุกกรณี Complementary Event เหตุการณ์ตรงข้ามของ A เขียนแทนด้วย A ยกกำลัง C ใช้เมื่อคำนวณเหตุการณ์ที่ไม่เกิดได้ง่ายกว่าการคำนวณโดยตรง กฎการบวกของความน่าจะเป็นสำหรับเหตุการณ์ A และ B ใช้เมื่อเหตุการณ์สามารถเกิดพร้อมกันได้ กรณีเหตุการณ์ไม่ซ้อนกัน ถ้า A และ B ไม่สามารถเกิดพร้อมกันได้ ช่วยลดความซับซ้อนของการคำนวณ กฎการคูณของความน่าจะเป็นสำหรับเหตุการณ์ A และ B ใช้ในกรณีเหตุการณ์มีความสัมพันธ์กัน เหตุการณ์อิสระ ถ้า A และ B เป็นเหตุการณ์อิสระ การเกิดของเหตุการณ์หนึ่งไม่ส่งผลต่ออีกเหตุการณ์หนึ่ง Conditional probability ความน่าจะเป็นของ A เมื่อ B เกิดแล้ว ใช้วิเคราะห์สถานการณ์ที่มีข้อมูลบางส่วนเกิดขึ้นแล้ว ความหมายของ risk คือการรวมกันของโอกาสการเกิดและผลกระทบ แม้เหตุการณ์จะเกิดไม่บ่อย แต่ถ้าผลกระทบรุนแรง ความเสี่ยงก็ยังสูง ตัวอย่างของริสก์ในงานสิ่งแวดล้อม ความเสี่ยงน้ำท่วม ความเสี่ยงการปนเปื้อนสารเคมี ความเสี่ยงระบบบำบัดน้ำเสียล้มเหลว ทุกกรณีต้องประเมินทั้งโอกาสและผลกระทบ การใช้ โพรบาบิลิตี้ ในการจัดการความเสี่ยง ต้องใช้ข้อมูลอดีตเพื่อประเมินโอกาสเกิด ใช้แบบจำลองทางสถิติช่วยตัดสินใจเลือกมาตรการป้องกัน ความไม่แน่นอน ข้อมูลจริงมักไม่สมบูรณ์ ค่าพารามิเตอร์เปลี่ยนแปลง สภาพแวดล้อมไม่คงที่ โพรบาบิลิตี้ช่วยจัดการความไม่แน่นอนเหล่านี้ การตัดสินใจเชิงความเสี่ยง วิศวกรต้องเลือกทางที่ความเสี่ยงอยู่ในระดับยอมรับได้ ใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่า คำนึงถึงความปลอดภัยของสังคม การประยุกต์ในงานวิศวกรรมสิ่งแวดล้อม ออกแบบเขื่อนและระบบป้องกันน้ำท่วม ประเมินความเสี่ยงมลพิษ วางแผนรับมือเหตุฉุกเฉินด้านสิ่งแวดล้อม โพรบาบิลิตี้เป็นเครื่องมือสำคัญในการอธิบายความไม่แน่นอน ส่วนริสก์เป็นการนำความน่าจะเป็นมาพิจารณาร่วมกับผลกระทบ เพื่อช่วยให้วิศวกรตัดสินใจได้อย่างมีเหตุผลและปลอดภัย ดิฉันขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ